สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมเนนะผมก็กลับมาเช่นเคยเกม Call of Duty Mobile นะก็เข้าซีซั่นที่ 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแหมเรียกได้ว่า กระทันหันและต่อเนื่องเดียวเชียวนะครับผมก็มาเริ่มมันที่อาวุธชิ้นหนึ่งก่อนนะครับผมอาวุธชิ้นนี้ที่ผมอยากจะพูดเนี่ยคือ skin ของตัว ASM10 นะครับผมที่เปิด Battle Pass มาได้อันนี้เลยนะครับผม ASM10 Midfield Legend นะเรียกได้ว่า เท่มากท่านผู้ชม มันเป็นปืนใน Battle Pass ที่ผมรู้สึกว่ารูปลักษณ์และรูปทรงมันเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวและสุดเท่มากเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่านะครับว่าเวลาไปใช้จริงอะไรเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมโอเคเนาะแต่ว่าก่อนอื่นเหมือนเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของของแต่งกันก่อนดีกว่านะครับผมอันนี้คือเซตปืนที่ผมแต่งนะฮะแต่ว่ามันมีของแต่งชิ้นหนึ่งที่สามารถปรับเปลี่ยนโยกย้ายได้นะผมของแต่งชิ้นนั้นคือเลเซอร์นั่นเองนะครับเลเซอร์เนี่ยผมติดตั้งเป็น ODMC Laser Tactical นะครับผมเพราะมันลดเวลาเล็งยิงแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงทำให้กระสุนเนี่ยมันเกาะกลุ่มมันมากขึ้นเนาะแต่ว่าทั้งนี้นะมันมีข้อเสียเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งนะผมถ้าสมมติว่าใครที่ซีเรียสเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งมากๆนะครับแบบไม่อยากให้แบบศัตรูเห็นเลเซอร์ที่เราเตรียมเล็งไว้อะไรอย่างนี้นะฮะผมแนะนำว่าเป็นกล้องเล็งก็ได้นะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งนะฮะคือ perk นั่นเองนะครับผม perk นะฮะก็ Sleight of Hand ก็ได้นะครับผมลดเวลา reload นะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งคือ magazine นะครับผมเพื่อเพิ่มความจุ magazine ไปเลยนะครับผมทำให้ยิงได้ต่อเนื่องยาวนานมากขึ้นเนาะโอเคนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเลเซอร์ช่วยเล็งมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะผมซูมยิงแป๊บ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 ศัตรูก็วัดกับศัตรูไปเลยนะครับถ้าสมมติว่าศัตรูตายเนี่ยก็ใช้ได้นะครับโอเคนะครับผมเอาล่ะต่อไปก็มาถึงของแต่งอีก 4 ชิ้นนะครับผมมีชิ้นหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้เลยผมคือลำกล้องปืนนะครับลำกล้องปืนนะครับผมติดตั้งเป็นแบรนดอนนะครับผมความสามารถของของแต่งชิ้นนี้นะครับผมคือลดแรงเดี่ยวนอนลดแรงเดี่ยวตั้งแล้วก็ยิงกระสุน2นัดแรกด้วยอัตราการยิงที่สูงกว่านะซึ่งดีมากๆนะครับผมซึ่งคราวนี้เนี่ยมันมีข้อเสียที่ท่านผู้ชมอาจจะแบบผวาแล้วก็กลัวนิดนึงคือในเรื่องของตัวคูณ damage ส่วนร่างกายมันลดลงนะครับผมอันนี้ต้องบอกว่า damage ที่มันลดลงเนี่ยคือช่วงล่างของร่างกายเรานะครับส่วนบนของร่างกายนะผมไม่ว่าท่านผู้ชมจริงส่วนไหนของส่วนบนร่างกายเนี่ยยังคงเป็น34เช่นเดิมนะครับผมถ้าสมมติว่ายิงขาลงไปเนี่ยถึงจะเป็น30เนาะก็เท่ากับว่ามันเป็นข้อดีที่ดีมากๆสำหรับคนที่ยิงบริเวณตรงช่วงบนเป็นหลักนะครับผมอีกทั้งเนี่ยมันยังคุมปืนได้ดีขึ้นด้วยนะฮะเรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับผมโดยข้อเสียคือความเร็วที่จะลดลงไปความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงแล้วก็เร็วลาดเล็งยิงนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะหาของแต่งที่มาช่วยกลบข้อนี้กันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปนะครับสต็อกนะครับผมสต็อกนะครับผมแนะนำแบบไม่ติดพันท้ายเลยนะผมเพื่อไปลดข้อเสียตะกี้ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของเวลาเล็งยิงแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ความเร็วที่ขนาดเล็งเลยนะคราวนี้มันก็กลายมามีข้อเสียกลับมาอีกแล้วนะผมคือตัวตกเพิ่มขึ้นนะครับผมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงแล้วก็แรงเดี่ยวตั้งเนาะซึ่งความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับแรงเดี่ยวตั้งเนี่ยเรามีของแต่งที่ช่วยกลบตรงนี้ได้นะผมแต่ว่าตัวตุกตรงนี้เนี่ยถามว่ามันส่งผลหนักมากไหมโดยส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้หนักมากนะครับเพราะว่าการแต่งรูปแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการแต่งรูปแบบสาย เดินบุกอยู่แล้วนะครับผมจะไม่ได้แบบเน้นแคมป์ระยะไกลอะไรอย่างนี้จะไม่อย่างนั้นนะครับผมซึ่งพอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยตัวตุกมันคืออาการที่สมมติว่าศัตรูยิงสวนกลับมาเราโดนหัวอย่างเงี้ยเนี่ยเป้าเราจะเด้งขึ้นอะไรแบบนี้ผมมันจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับผมเพราะมันวัดกันแบบกระชั้นชิดเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยตัวตุกที่เพิ่มขึ้นมาผมก็เลยจะไม่ได้แก้ไขอะไรในส่วนนี้นะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากสต็อกนะครับใต้ลำกล้องนะครับผมใต้ลำกล้องนะครับ Strike Force Grip ลดแรงแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะผมเรียกได้ว่าช่วยกลบข้อเสียของอันตะกี้ได้ประมาณนึงเลยนะผมดีงามมากๆนะฮะคราวนี้ข้อเสียคือความเร็วเคลื่อนที่ลดลงไป 1% แล้วความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็กความเร็วเคลื่อนที่ขนาดเล็กอันนี้เนี่ยผมมองว่ามันจะไม่ค่อยสำคัญอะไรมากกับเราเท่าไหร่นะผมเพราะว่าตัวปืนมันเนี่ยตอนนี้เรา เรียกได้ว่าเพิ่มอัตราการลั่นกระสุน2นัดแรกให้ไวมากนะครับผมและ damage มันอยู่ที่34เท่ากับว่า3นัดตายนะฮะ3นัดตายเนี่ยเรียกได้ว่ามันไวมากนะครับผมแทบที่เราจะไม่ต้องแบบซูมยิงแล้วก็เดินซ้ายเดินขวาอะไรนานๆแบบนี้มันจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะผมคือซูมยิงปรืดตายปรืดตายอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วที่ขนาดเล็งผมมองว่ามันเลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเราขนาดนั้นนะผมสำหรับสายนี้นะสำหรับสายนี้ย้ำอีกทีนะครับโอเคนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากใต้ลำกล้องนะฮะผมแนะนำเป็น grip หลังนะครับ grip หลังนะครับผมแนะนำเป็น granulated grip tape เพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงให้ขึ้นอีกนะครับผมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากนะฮะแรงแนวตั้งเนี่ยเรามีลำกล้องปืนช่วยแล้วแต่ว่าความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยมันอาจจะ เรียกได้ครับมันอาจจะมีบางจังหวะให้เราจะต้องแบบซูมยิงไกลกว่าปกตินิดนึงนะครับผมการให้เรามีความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยที่มากกว่าปกตินะครับผมมันจะทำให้กระสุนเราเนี่ยกระจุกกันมากขึ้นกว่าเดิมผมหรือพูดง่ายๆก็คือมีโอกาสที่กระสุนเราเนี่ยที่ยิงออกไปเนี่ยจะโดนตัวศัตรูตรงบริเวณช่วงบนมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย stat ของตัวปืนที่ผมแต่งเสร็จแล้วเนี่ยค่าความแม่นยำเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะสูงกว่า stat อื่นเป็นพิเศษนะครับผมโอเคนะฮะตามมาด้วยควบคุมแล้วก็ความคล่องตัวนะฮะคราวนี้สรุป stat แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะข้อดีเนี่ยคือแรงเหนือตั้งลดลง 10% ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็เพิ่มขึ้นนะผมคือกระสุนเนี่ยก็จะกระจุกมากกว่าเดิมเลยนะครับผมมัน 15% เนาะแล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงเนี่ยจะลดลงไป 17% แล้วก็แรงแนวนอนนะผมจะลดลงด้วยนะผม 12.7 แล้วก็กระสุนนัดแรกจะยิงไวกว่าปกตินะครับผม ข้อเสียคือความเร็วที่ลดลง 2% นะผมความเร็วที่ขนาดลดลง 19% ตัวบวก 20 ตัวคูณ damage ลดลงอันนี้ก็เคลียร์แล้วเนาะมันลดลงแค่ช่วงล่างนะครับผมแล้วก็เลเซอร์ช่วยเล็งนะฮะซึ่งส่วนที่แบบส่งผลกับเราหนักๆก็จะมีเพียงแค่ความเร็วเคลื่อนที่กับความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งนะฮะแต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งผมก็อธิบายแล้วนะครับผมว่าถึงมันลด 20% ก็จริงเนี่ยแต่ว่า time to kill หรือว่าระยะเวลาในการสังหารศัตรูเราเนี่ยมันเร็วนะครับผมคือเราคงไม่ได้แบบซูมยิงค้างไว้ตลอดกาลอะไรอย่างนั้นหรอกนะครับผมแล้วก็มีวิ่งอะไรอย่างงี้บ้างเนาะเวลาฆ่าศัตรูเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะผมแต่ว่าที่ส่งผลก็จะมีในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่เนาะ 2% อันนี้เนี่ยถามว่าส่งผลไหมในระยะยาวเกมแบบยาวๆหมายถึงว่าแผนที่แบบใหญ่ๆอะไรแบบนี้มันอาจจะส่งผลนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาผมทำให้ระยะไกลเนี่ยที่กว่าปกติของคนอื่นนะครับผมเราสามารถยิงได้ง่ายขึ้นเนาะเพราะกระสุนมันจะกระจุกมากขึ้นนะครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสรุป status ของการแต่งรูปแบบนี้นะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนดีกว่านะผมก่อนเอาไปใช้จริงเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็มาดูกันดีกว่านะครับผม นี่นะเห็นไหมครับท่านผู้ชมคือเรากดแค่เนี้ย ศัตรูก็ตายแล้วนะผมจริงๆคือมากกว่าตายด้วยซ้ำนะผมคือฆ่าศัตรูเนี่ย3นัดนะผมแต่ว่าเนี่ย5นัดไปเลยนะผมเผื่อยิงพลาดอะไรอย่างเงี้ย นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมไม่อยากจะบอกว่ามันค่อนข้างจะฆ่าศัตรูไวมากนะครับ ASM10 เนี่ยถึงอัตราการลั่นมันจะน้อยก็เถอะนะครับแต่มันทดแทนไปด้วย damage ที่3นัดตายท่านผู้ชมมันรุนแรงมากนะครับโอเคนะ แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอันนี้ผมเผื่อไว้ละกันนะผมระยะแบบ20 เมตรแต่ว่าระยะนี้จริงๆเป็นระยะที่ ถ้าสมมติว่าเราแต่งแบบนี้เนี่ยเราควรจะเข้าใกล้มากกว่านี้แล้วค่อยยิงเป็นหลักนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะ เนี่ยนะอย่างที่บอกว่า damage เนี่ยมันลดลงเหลือ26นะฮะก็จาก3นัดเนี่ยกลายว่าต้องยิง4นัดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำนะครับผม ความแม่นยำอันนี้ผมกดปืนมานิดนึงนะผมคิดว่ามันแรงดีดมันจะเยอะนะครับผมเลยกดปืนลงมาเนาะ ความแม่นยำในชุดแรกๆนะผมมันยังกระจุกอยู่ในตัวเดิมนะครับผมหรือพูดง่ายคือถ้าสมมติว่า4นัดเนี่ย ค่อนข้างจะสบายอยู่นะผมในการยิงฆ่าศัตรูเนาะแต่ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมแบบไม่สามารถยิงได้แบบเลยประมาณ10นัดเป็นต้นไปเนี่ยผมแนะนำว่าให้หยุดยิงก่อนนะให้หยุดยิงก่อนแล้วค่อย หลบ cover แล้วค่อยกลับมายิงอีกทีหนึ่งก็ได้นะผมเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรายิงนานๆแล้วแบบมันฆ่าไม่ได้ทีเนี่ยผมว่าเตรียมหลบก่อนเลยนะขั้นแรกเพราะว่าศัตรูเนี่ยอาจจะสวนเรามาได้แล้วนะครับผม โอเคนะอาจจะเปลี่ยนที่หรืออะไรงี้ก็ว่ากันไปนะครับผมหรือเรียกให้เพื่อนมาช่วยอะไรงี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับโอเคนะต่อไปนะผมเดี๋ยวมาดู skin ปืนกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้ ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะเอาง่ายคือมันค่อนข้างจะสวยนะฮะแต่ว่าถามว่า มันเปลี่ยนไปจากตัวปืน skin เดิมๆเลยไหมมันก็ไม่ได้ดูเปลี่ยนขนาดนั้นเวลามองแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มองในมุมมองแบบนี้มันดูสวยนะ <laughs> เอาจริงๆมันก็ดูสวยนะครับผมหรือมองในมุมมองแบบนี้มันก็ดูสวยเพราะว่าจะมีตรงโซ่คล้องด้านหน้านะครับผมเหมือนพวงกุญแจเนาะเป็นตัวคล้องแล้วก็จะมีตัวลูกบอลนะครับผม ตอนซูมก็จะเห็นโซ่คล้องนิดหน่อยด้วยนะครับผมเรียกได้ว่า ใช้ได้นะใช้ได้นะครับผม นี่นะฮะ โอเคนะครับผม โอเคถือว่าเป็น skin ที่ใช้ได้และสวยงามมากนะฮะต่อไปโอเคเดี๋ยวเราเอาไปลองใช้จริงกันดีกว่านะผมว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะได้โหมด team deathmatch นะครับผมด่าน Nuketown เนาะก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าจะเป็นไงกันบ้างนะเข้ามากลางเกมอีกแล้วเดี๋ยวผมยังไม่ทันได้เตรียมตัวเลยฮะการเข้ามากลางเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลมากนะครับท่านผู้ชมเอาจริงๆแล้วอะ เพราะว่าเอาจริงๆอะถ้าสมมติว่าปกติถ้าสมมติว่าเริ่มเกมพร้อมกันใช่ไหมมันไม่มีทางที่ศัตรูจะมาดักหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับผม พูดง่ายคือมันเป็นสถานการณ์ที่เสียเปรียบมากนะฮะอีกทั้งเราไม่รู้ด้วยว่าศัตรูเล่นยังไงแล้วว่าศัตรูเนี่ยเดินมาจากตรงไหนนะครับผม โอเคครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับผม ถ้าสมมติไม่ได้ลงแรงเนี่ยแล้วถ้าสมมติแบบเล่นแบบจริงจังกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ถึงไม่ลงแรงแต่เล่นจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็ออกห้องหาห้องใหม่เถอะนะครับผม โอ้ อีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ชมจะสังเกตได้เลยว่าการยิงชุดแรกมันค่อนข้างจะไวใช่ไหมแล้วคราวนี้ผมเอาตะกี้ศัตรูเหรอ <laughs> คิดว่าเพื่อนขอโทษนี่นะฮะมันค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเนี่ยซูมยิงแล้วแบบโดนศัตรูทุกนัดเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมตายไวมากนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นพอยที่สำคัญมากเลยนะครับผม แล้วก็ในมือถือใช่ไหมมันจะมีไจโรใช่ไหมผมโอ้โหเรียกได้ว่าทำเกมเดือดแน่นอนนะครับผมบอกเลย <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันสามารถช่วยยิงได้ใช่ไหมโอ้ตัวปืน ASM10 เนี่ยน่ากลัวประมาณหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับผมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นปืนไหนปืนลูกกระบอกมันดีหมดแล้วแหละนะครับเอ้ยมันดีหมดแล้วนะ <laughs> มันดีหมดแหละนะครับผมแล้วแต่คนใช้เนาะเพียงแค่ว่ามันจะมีปืนบางกระบอกที่ มันมีรูปแบบการใช้งานที่เหมาะสำหรับแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับผมแล้วก็แต่บางกระบอกเนี่ยมันก็ไม่ดีจริงๆอะเนาะ เพราะว่า damage กับอัตราการลั่นกระสุนบางทีมันก็ไม่ได้เลยอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมเนี่ยผมว่าพูดไปเรื่อยนะฮะชิวๆไปนะครับผม โอเคฮะ เนี่ยครับมันเป็นปืนที่อู้ ตาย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 จนได้นะครับ <laughs> นี่ฮะอยู่หน้าศัตรูขนาดนั้นไม่ตายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม เอ้ยขอคิวปิดขอคิวปิดหมายถึงว่าขอฆ่าคนสุดท้ายนะ <laughs> ไม่ใช่แบบแผงสอนคิวปิดไม่ใช่นะฮะ โอเคอีก2คนอีก2คนอีก2คน โอเคได้อีกหนึ่งฮะอีกหนึ่งขออีกหนึ่งขอโอ้โหฆ่า3คนเพื่ออะไรในเมื่อมีคนสุดท้ายฆ่าปิดนะฮะโอ้โหโคตรเศร้าแต่เราได้อยู่ดีนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปตัวปืน ASM10 ก็คงจบลงไปที่เท่านี้แล้วนะครับผมถ้าอยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะมาคุยกันนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยเนาะเจอใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ไม่ได้เจอแล้วบ๊ายบายนะครับ adios นะบุย
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance, dead, dead, dead.